สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เขาจะเล่น Ultraman Fighting Episode Zero ปิดเสียงได้ไหม น้องจิน ปิดเสียงได้ไหม ที่จะทำอ่ะ ขอโทษนะนี่ครับ ตอนนี้เราจะเล่นเกมที่เป็น ตอนที่ Story Mode อ่ะเขาเคยชนะนะ ลองดูนี้เลยอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนทาโร่ อุลตร้าแมนมีบูส จริงๆว่า Ultraman jack มันคนที่สุดในโลกนะ ที่เขาเห็นมันเป็นสีแดงกันอะ เอาแบบนี้ดีกว่า อุลตร้าแมนพาวเวอร์ ลองดูซิ เซ็กทอน เดี๋ยวเอาไม่ดีกว่า เอาแบบอันนี้ดีกว่า การเคยเดินกันเนี้ย โอเค เราจะเลือกอันที่แบบ ตรงนี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้กลับมาแล้ว Ultraman jack แบบนี้ไหม ฟิล์ม เอาแบบนี้ไหม โอ้ย เอาแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย
พี่คือคนเหรอ พี่คือคนที่มา
โอ้ย เอา แบบนี้ใช่ไหมสับประหลาด นี่ ตายไปซะตาย จะปุ่มแม่งเลย จะอุ้ย เฮ้ย เอามาดิ อุลตร้าแมน เหมือนที่ Return to Ultraman นะ เพราะว่าเขาเคยเล่นมานะ เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ อุ้ยหมา นู่นนั่นนั่นนั่น อุ้ยนี่เราก็จะมา อุ้ยอุลตร้าแมนแจ็คก็ต้องสู้ นี่ เคยฟังเสียงเองไหมเขาเคยฟังมา ขอบคุณนะครับ